ประลัมพิธีเลยนะคะค่ะ เจริญยศยอดพ่อเมืองค่ะ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์กวีรัตน์ 166 เป็นอีกหนึ่งวันของประเทศไทยที่สร้างความภาคภูมิใจ อบอุ่นเกินกว่าผืนผ้าไหม อบอุ่นอ่อนโยนกว่าสิ่งใด ทีขายุโกโกตุ12 สิงหามหาราชินี
ทรงเป็นอีกหนึ่งดวงใจไทยทั้งปวง ทรงคอยห่วงสุขทุกข์ประชาชน ถึง 12 สิงหาประชาเทิดฟ้า
ยางตลาด ท่านประธานสรดอำเภอกุชินารายณ์ท่านประธานอำเภอ ท่านประธานสรดอำเภอเมืองสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดกาฬสินธุ์ ในสมเด็จพระเจ้าพระพินานีเธอเจ้า
ประธานภาคสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ท่านประธานที่ปรึกษา ประจำปี 2566 เข้ารับ ถือว่าเป็นแม่ดีเด่นจากอำเภอได้รับการทั้ง 10 ท่าน ที่ท่านได้ทำความดีให้กับ จังหวัดกาฬสินธุ์และกับเหล่าทหารที่ท่านได้ เสียสละนะครับในการบริจาคต่างๆการที่ท่านคุณแม่เกษรต่างๆนะครับได้นำผลงาน
เพื่อไทยได้อยู่คู่ฟ้าดิน การหนักแรง เบาหางยามชาติเกิดวิกฤต แม่น้อยนิดเรารวมจิตศรัทธา อาสา รักษาดินแดนของไทยเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ รัฐ ร้อนเทิดพระนามวชิราวุธเกียรติเก่ากำใจ เพื่อชาติศาสนาราชายอมถวาย ว่า
รอบันทึกภาพ ด้านหลังพี่ค่ะ แม่ดีเด่นคนที่สอง อายุ แม่ดีเด่นคนที่สาม แสดงความชื่นชมยินดีร่วมกันค่ะ มีวันนี้เพราะมีแม่ แม่ดีเด่นคนที่สี่ นางปานทรัพย์ภูขยัน รับใบประกาศแล้วยื่นต่อกันมาฝั่งนี้เลยนะคะจะได้บันทึกภาพ ค่ะ แสดงความชื่นชมด้วยดีค่ะ แม่ดีเด่นคนที่ห้า นางสุกัญญาโอคอนเนอร์ แม่ดีเด่นที่ ไปประกอบอาชีพอยู่สหรัฐอเมริกาก็ยังกลับมาสร้างประโยชน์ต่อสังคมกาฬสินธุ์ค่ะ มีวันนี้เพราะมีแม่เช่นเดียวกัน นางวิมลรัตน์เวียงโนนเกษม แม่ปานทรัพย์โพขยัน แม่สุกัญญาโอคอนเนอร์ แม่วิมลรัตน์เวียงนนท์ แม่บัวรภากว้างสว่าง แม่พรทิพชา ของแม่รักด้วยใจเกินบรรยายนี่คือความเป็นแม่ตัวอย่าง